สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาเจาะความคิดนำเสนอการวิเคราะห์เชิงลึก เกี่ยวกับเส้นทางการทำงานของรูเบน อโมริม ในฐานะผู้จัดการทีมฟุตบอล โดยครอบคลุมตั้งแต่ปรัชญาการทำทีม ความสำเร็จที่สร้างชื่อเสียงในโปรตุเกส จนถึงความท้าทายที่กำลังเผชิญหน้าอยู่ในปัจจุบันกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด การวิเคราะห์นี้มุ่งเน้นไปที่การทำความเข้าใจ ความสัมพันธ์ระหว่างแนวทางการทำทีม ที่ยึดมั่นกับบริบทของสโมสรและลีกที่แตกต่างกัน ประเด็นสำคัญที่พบจากการวิเคราะห์คือ อโมริมสร้างชื่อเสียงอย่างรวดเร็วในฐานะหนึ่งในโค้ชที่โดดเด่นที่สุดในยุโรป ด้วยการนำทีมสปอร์ติ้งลิสบอนคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของโปรตุเกสถึง สอง สมัย ในช่วงเวลา สี่ ปี ความสำเร็จนี้เกิดจากปรัชญาการเล่นที่ชัดเจน ภายใต้ระบบ สาม สี่ สาม ที่เน้นการครอบครองบอล การเปรสซิ่งสูง และการหมุนเวียนตำแหน่งอย่างลื่นไหล อย่างไรก็ตาม การย้ายมาคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้กลายเป็นบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาชีพของเขา ผลงานในช่วงแรกไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง โดยทีมมีสถิติการชนะที่ย่ำแย่ที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสร หลังสงครามโลกครั้งที่ สอง หัวใจของปัญหาคือความไม่ลงรอยกันระหว่างปรัชญาการทำทีม ที่ยึดมั่นกับขุมกำลังผู้เล่นในปัจจุบัน ที่ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรองรับระบบดังกล่าวโดยเฉพาะ แม้จะเผชิญกับแรงกดดันมหาศาลจากสื่อและแฟนบอล แต่ผู้บริหารระดับสูงของสโมสรยังคงให้การสนับสนุน โดยมองว่านี่เป็นโครงการระยะยาว รายงานฉบับนี้จะนำเสนอรายละเอียดทั้งหมด เพื่ออธิบายว่าเหตุใดความแข็งแกร่งที่เคยทำให้เขาประสบความสำเร็จ จึงกลายเป็นจุดอ่อนในบริบทใหม่นี้ และสถานการณ์ในปัจจุบันจะส่งผลต่ออนาคตของเขาอย่างไร อโมริมได้แสดงความมุ่งมั่นอย่างแน่วแน่ที่จะสร้างชื่อในโลกของการเป็นโค้ช เขาเริ่มต้นด้วยการอบรมโค้ชกับสมาคมฟุตบอลลิสบอน เพื่อให้ได้รับใบอนุญาตที่จำเป็น สิ่งที่น่าสนใจคือ อโมริมเคยใช้เวลาที่ศูนย์ฝึกซ้อมคาริงตันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อมาศึกษาดูงาน และซึมซับแนวคิดจากโจเซ่ มูรินโญ่ซึ่งเป็นผู้จัดการทีมในขณะนั้น และเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจสำคัญของเขา ความเข้าใจในภาษาอังกฤษของเขาก็ได้รับการพนะแต่มาจากการอบรมโค้ชยูฟ่าในไอร์แลนด์เหนือ ประสบการณ์ที่สั่งสมมาตั้งแต่สมัยเป็นนักฟุตบอล ได้ส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อแนวทางการทำทีมของเขาในฐานะผู้จัดการทีม การที่เขาเคยเป็นผู้เล่นกองกลางประเภทหมายเลข หก ที่ต้องอาศัยความสมดุล ความฉลาดในการอ่านเกม และการเคลื่อนที่เพื่อเชื่อมเกมอย่างต่อเนื่อง ได้ถูกหล่อหลอมมาเป็นปรัชญาการทำทีมของเขาในปัจจุบัน ระบบการเล่นของอาโมริมให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับความเข้าใจในตำแหน่ง หรือ positional intelligence และการหมุนเวียนตำแหน่งหรือ rotational patterns ซึ่งเป็นแก่นสำคัญในการทำลายการประกบของผู้เล่นฝ่ายตรงข้าม แนวคิดนี้เป็นการสะท้อนให้เห็นว่าความต้องการความเข้าใจในพื้นที่ว่าง และการเคลื่อนที่ของผู้เล่นทั้งทีม ซึ่งเป็นทักษะที่จำเป็นสำหรับกองกลางตัวรับ ได้ถูกนำมาประยุกต์ใช้ เพื่อกำหนดกรอบทางแท็กติกที่ครอบคลุมของเขาในฐานะโค้ช การขึ้นเกมและเกมรุกด้วยระบบ สาม สี่สาม ระบบการเล่นหลักที่อโมริมชื่นชอบและยึดมั่นคือ สาม สี่ สาม หรือ สาม สี่ สอง หนึ่ง ซึ่งมีความยืดหยุ่นสูงทั้งในเกมรุกและเกมรับ ในจังหวะที่ทีมครองบอลเพื่อขึ้นเกม หรือ in possession ทีมจะปรับรูปแบบการเล่นเป็น สาม สอง ห้า การขึ้นเกมจะเริ่มต้นด้วยกองหลัง สาม คน โดยมีกองกลาง สอง คนคอยให้การสนับสนุน วิงแบ็กจะดันขึ้นสูงและกว้าง เพื่อสร้างพื้นที่ในแดนรุก ขณะที่กองหน้าตัวในหรือ inside forwards จะประจำในพื้นที่ครึ่งช่อง หรือ half spaces การหมุนเวียนตำแหน่งของผู้เล่นถือเป็นหัวใจสำคัญของเกมรุกของอาโมริม ผู้เล่นถูกฝึกฝนให้สลับตำแหน่งกันอย่างฉลาด เพื่อสร้างความสับสนและหาผู้เล่นที่ว่าง ตัวอย่างที่ชัดเจนคือการให้ลิซานโดร มาติเนส ซึ่งเป็นเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายตามปกติ สามารถขยับออกไปยืนเป็นแบ็กซ้าย ในจังหวะเปิดเกมจากแดนหลังได้ รูปแบบการเล่นนี้ทำให้ทีมมีผู้เล่นจำนวนมาก เข้าไปในกรอบเขตโทษได้ในจังหวะสุดท้าย โดยอาศัยการวิ่งสอด หรือ underlaps และการวิ่งของผู้เล่นคนที่ สาม หรือ third man runs เพื่อโจมตีพื้นที่ว่างภายในแนวรับของคู่ต่อสู้ ความแน่วแน่และวิสัยทัศน์ที่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลง รูเบน อโมริมเป็นที่รู้จักในฐานะโค้ชที่ยึดมั่นในปรัชญาของตัวเองอย่างแข็งกร้าว แม้จะเผชิญกับแรงกดดันอย่างหนักที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เขากล่าวอย่างชัดเจนว่า แม้แต่พระสันตะปาก็ไม่สามารถเปลี่ยนความคิดของเขาได้ และยืนยันว่าจะยอมถูกปลดหากต้องเปลี่ยนแผนการเล่น การยึดมั่นในระบบนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ความดื้อรั้น แต่เป็นความเชื่อว่าการแสดงความแน่วแน่ท่ามกลางแรงกดดัน จะทำให้ผู้เล่นมีความเชื่อมั่นในตัวเขาอย่างลึกซึ้ง นอกจากนี้ปรัชญาการทำทีมของเขายังครอบคลุมถึงความกล้าหาญในการผลักดันนักเตะจากอะคาเดมี่ให้ขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ และความเชื่อส่วนตัวว่าฟุตบอลจะมีความหมายก็ต่อเมื่อคนดูรู้สึกตื่นเต้นเร้าใจเท่านั้น ความสำเร็จอันโดดเด่นในโปรตุเกส การสร้างชื่อเสียงกับ Sporting Braga ก่อนที่จะย้ายไป Sporting Lisbon รูเบน อโมริมได้สร้างชื่อเสียงอย่างรวดเร็ว ในฐานะโค้ชมากความสามารถที่สโมสรบรากา ในระยะเวลาการคุมทีมเพียง สิบสาม เกม เขาสามารถเปลี่ยนโชคชะตาของทีมได้อย่างน่าทึ่ง อโมริมสามารถพาทีมบราก้าที่เคยอยู่อันดับที่ แปด ของตาราง ให้ขึ้นไปอยู่อันดับที่ สาม และที่สำคัญที่สุดคือการพาทีมคว้าแชมป์ตาคาดาลิก้าในปี สองพันยี่สิบ ด้วยการเอาชนะ เอฟ ซี ปอร์โต หนึ่งศูนย์ ในรอบชิงชนะเลิศ ซึ่งเป็นถ้วยรางวัลแรกของสโมสรในรอบ สี่ ปี ความสำเร็จนี้ทำให้ฝีมือของเขาเป็นที่จับตามอง และนำไปสู่การทุ่มค่าฉีกสัญญา เพื่อดึงเขาไปร่วมทีม Sporting Lisbon ในเวลาต่อมา ช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่กับ Sporting Lisbon ช่วงเวลาที่ Sporting Lisbon เป็นการตอกย้ำถึงความสามารถของรูเบน อโมริม ในฐานะผู้จัดการทีมระดับแนวหน้าอย่างแท้จริง เขาพาทีมคว้าแชมป์ลีกไพรเมียร์ลีกาครั้งแรกในรอบ สิบเก้า ปี ในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด โดยมีผลงานที่ยอดเยี่ยม ด้วยการแพ้เพียงเกมเดียวในลีกตลอดทั้งปี ความสำเร็จนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เมื่อเขากลับมาพาทีมคว้าแชมป์ลีกได้อีกครั้ง ในฤดูกาล สองพันยี่สิบส ถึง สองพันยี่สิบสี่ ด้วยช่องว่างคะแนนที่ห่างจากเบนฟิก้าถึง สิบ คะแนน ความสำเร็จเหล่านี้ไม่เพียงแต่ทำให้เขากลายเป็นโค้ชที่ถูกยกย่อง แต่ยังทำให้สโมสรกลับมายืนอยู่ในกลุ่ม Big Three ของโปรตุเกสได้อย่างเต็มภาคภูมิ นอกจากความสำเร็จในด้านถ้วยรางวัลแล้ว อโมริมยังแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการพัฒนาผู้เล่นดาวรุ่ง ซึ่งกลายมาเป็นผู้เล่นระดับชั้นนำในยุโรปหลายคน เช่น มานูเอล อูกาเต้ มัตเทอุส นูเนส นูโน เมนเดส และโจอัล พาลินยา ความสามารถในการสร้างทีมระยะยาวนี้ สะท้อนให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกลของเขาในฐานะผู้จัดการทีม จุดแข็งและจุดอ่อนของอโมริมในฐานะผู้จัดการทีม จากการวิเคราะห์สามารถสรุปจุดแข็งและจุดอ่อนของอโมริมในฐานะผู้จัดการทีมได้ดังนี้ จุดแข็ง ปรัชญาที่ชัดเจนและแน่วแน่ อโมริมมีปรัชญาการทำทีมที่ชัดเจนและไม่ยอมเปลี่ยนแปลง ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่สำคัญของโค้ชที่ประสบความสำเร็จในระยะยาว ความสามารถในการพัฒนาผู้เล่น เขาพิสูจน์ให้เห็นถึงความสามารถในการปั้นนักเตะดาวรุ่งให้กลายเป็นผู้เล่นระดับโลก บุคลิกภาพและความสามารถในการโน้มน้าว เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นโค้ชที่มีบุคลิกที่น่าสนใจ และสามารถกระตุ้นลูกทีมให้มุ่งมั่นสู่เป้าหมายเดียวกันได้ การสนับสนุนจากผู้บริหาร อโมริมยังคงได้รับการสนับสนุนจากผู้บริหารระดับสูง อย่างเซอร์จิมแรดคลิฟซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เขามีโอกาสในการทำงานต่อไป จุดอ่อน การยึดติดกับระบบเดียวมากเกินไป การไม่ยอมเปลี่ยนแปลงระบบการเล่นท่ามกลางผลงานที่ย่ำแย่ทำให้ทีมขาดความยืดหยุ่นในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในเกม การขาดความยืดหยุ่นทางแท็กติก เขาไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับโปรไฟล์ของผู้เล่นที่มีอยู่ได้ ซึ่งนำไปสู่ปัญหาเชิงโครงสร้างทั้งในเกมรุกและเกมรับ สถานการณ์สัญญาและแนวโน้มในอนาคต สถานการณ์ของอโมริมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความซับซ้อนอย่างยิ่ง เขาได้รับการแต่งตั้งในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ ด้วยสัญญาที่มีระยะยาวถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบเจ็ด พร้อมเงินเดือน หกจุดห้า ล้านปอนด์ต่อปี การตัดสินใจดึงตัวเขามาจาก Sporting Lisbon ต้องจ่ายค่าฉีกสัญญาถึง เก้าจุดสอง ล้านปอนด์ และหากแมนยูตัดสินใจปลดเขาออกจากตำแหน่งภายในปีแรก สโมสรจะต้องจ่ายค่าชดเชยถึง สิบสอง ล้านปอนด์ การลงทุนทางการเงินที่สูงเช่นนี้ แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของผู้บริหารในการให้โอกาสเขาในการสร้างทีมในระยะยาว ในช่วงที่ผ่านมามีข่าวลือเชื่อมโยงเขากับสโมสรเบนฟิก้า แต่อโมริมได้ออกมาปฏิเสธ และยืนยันอย่างชัดเจนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเป็นสโมสรเดียวที่เขาโฟกัส แม้ผู้บริหารจะให้การสนับสนุน แต่กระแสความไม่พอใจจากแฟนบอลและสื่อยังคงมีอยู่ อนาคตของอโมริมจึงขึ้นอยู่กับว่า เขาจะสามารถนำปรัชญาของตัวเองมาปรับใช้และสร้างผลงานที่จับต้องได้หรือไม่ หรือจะกลายเป็นอีกหนึ่งโค้ชที่ล้มเหลวในเก้าอี้ที่ร้อนที่สุดในโลกฟุตบอล การวิเคราะห์นี้ชี้ให้เห็นว่าความสำเร็จในอดีตไม่ได้เป็นเครื่องการันตีความสำเร็จในอนาคตเสมอไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริบทของลีกและสโมสรที่มีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง นี่คือเรื่องราวฟุตบอลที่เราเอามาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆและมีสาระของวงการลูกหนัง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ